ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PK Love Tarot อีกแล้วนะคะ อย่างเช่นเคยในทุกๆครั้ง พี เค ก็จะกล่าวคำขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนช่วยมากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ คลิปของ พี เค มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้ววันนี้ พี เค มาใน Pick a Card เหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่า ใครแอบปิ๊งคุณนะคะ ใครแอบปิ๊งคุณนะคะ พี เค มีให้เลือกอยู่สามกองไพ่นะคะ ให้เพื่อนๆทำสมาธิค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย เอาล่ะค่ะ พี เค ก็คิดว่าเพื่อนๆคงทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ กับกองแรกนะคะ ที่เพื่อนๆเลือกเนี่ย ว่าใครนะที่แอบปิ๊งคุณอยู่นะคะ ใครนะคะที่แอบปิ๊งคุณอยู่นะคะ มาดูกันนะคะ ใบแรกเลยนะคะ The Devil ค่ะ Knight of Pentacles The Star The Hermit นะคะ และ The High Priestess ค่ะ ถามว่าใครกันนะที่แอบชอบคุณอยู่ จริงๆแล้วทั้งคู่ก็ปิ๊งกันและกันหรือเปล่านะคะ มันเป็น energy ที่ต่างคนต่างแอบมองนะคะ คือต่างคนต่างไม่แน่ใจนะคะ ว่าจริงๆแล้วในความรู้สึกของคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในสถานะไหน จริงๆคุณและเขาเป็น Puppy Love นะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังแอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะคะ และเขาคนนั้นเนี่ยก็แอบปิ๊งคุณอยู่เหมือนกันนะคะ มันเป็น energy ของ เอ่อ เขาเรียกว่าการเป็นสเปคกันและกันนะคะ The Devil The Star นะ ทั้งคุณและเขานะคะ หล่อสวยเลือกได้มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แต่ Hangman มาทำไม เพราะว่าพวกคุณยังเก็บความรู้สึกนะ เขาเรียกว่ายังแบบว่ากักกักอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือใครอ่อนแอก็แพ้ไป ใครอ่อนแอก็ต้องมาขอเราเป็นแฟนก่อนนั่นเองนะคะ ถามว่าใครแอบปิ๊งคุณอยู่นะ ก็คือคนใกล้ๆตัวคุณนั่นเองนะคะ คนที่ไปไหนมาไหนกับคุณ คนที่ชอบจะถามไถ่คุณ คนที่ชอบมาเข้าใกล้คุณอยู่ตลอดเวลา คนนั้นแหละค่ะนะคะ ที่เขาแอบปิ๊งคุณ หรือคุณแอบปิ๊งเขานะคะ อย่ามัวแต่รอ อย่ามัวแต่แอบปิ๊งนะคะ เดินหน้าไปเลย เรามาดูไพ่ Oracle แนะนำอะไรนะคะ ให้เพื่อนๆบ้างนะคะ Release your ex ค่ะ โอ้ยอย่าเขินอายนะคะ อย่าเขินอาย อย่ามีมาดเลยเนาะ รักใครชอบใครก็ให้บอกนะคะ The Flirt เห็นไหมคะ คุณกับเขาเนี่ยมักจะแซวกันไปแซวกันมานะ มีพูดเล่นหยอกล้อกันอยู่ตลอดเวลา Flirt เนี่ยค่ะ มันก็เลยอย่างที่ พี เค บอกว่า Energy พลังงานมันเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กนะคะ ฉันก็แอบชอบเธอ เธอก็แอบชอบฉัน แต่ว่าไม่มีใครจะสารภาพรัก กันสักทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พีเคเป็นกำลังใจให้มาดูกันว่าใครจะตกหลุมรักใครก่อนกันแน่นะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อกันที่กองที่สองกันเลยนะคะ มาเลย กองนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใครนะที่แอบปิ๊งคุณอยู่นะคะ Strength ค่ะ Three of Swords Ace of Cups Five of Wands Seven of Cups เอาละค่ะ พลังงานของเพื่อนๆชาวกองที่สองใครกันนะที่แอบชอบอยู่ ที่แอบปิ๊งคุณนะคะ ที่แอบปิ๊ง คือมันเป็น energy strength ขึ้นมาเนี่ย มันมีความแตกต่างในเรื่องอายุนะคะ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าลูกน้องหรือเปล่า มันเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ มันเป็นความรักที่ต้องหลบหลบซ่อนๆนะคะ จริงๆแล้วความรักของพวกคุณเนี่ย คือต้องหลบซ่อนนะคะ ติดต่อกันได้เนี่ย ผ่านทางสื่อออนไลน์ คือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ คือเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีเจ้าของแล้วหรือยัง หรือแม้กระทั่งคุณมีเจ้าของแล้วหรือยัง แต่ไปเผลอใจนะคะ ไปปันใจให้ใคร ไปแอบปิ๊งใคร ไปแอบปลื้มใครอยู่หรือเปล่านะ ถ้ากรณีที่คุณมีแฟนอยู่แล้วนะ ซื่อสัตย์กับแฟนคุณเถอะค่ะ ถามว่าปิ๊งใครแอบปิ๊งได้นะคะ แต่ว่าเพียงแต่เก็บไว้ในใจ เพราะพีเคดูแล้วว่าความรักนี้มันไม่น่าจะไปต่อกันได้อะนะคะ สำหรับ สำหรับคนที่อีกพลังงานหนึ่งนะคะ คนที่มาแอบปิ๊งคุณเนี่ย ให้คุณดูดีๆว่าคนคนนั้นโสดจริงหรือเปล่านะคะ เพราะพลังงานมันเป็นการแอบ พลังงานเป็นการที่ยังมีตัวเลือก ยังมีช้อย ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์นะคะ ยังไงเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆดูให้ดีๆนะคะ ว่าคนที่เขาแอบปิ๊งคุณเนี่ย เขาจะแสดงตัวออกมาแหละให้คุณรู้นะคะ คุณจะได้รู้ความรู้สึกของเขา แต่คุณต้องไปสืบดูให้แน่นะคะ ว่าคุณหรือเขาเนี่ยมีแฟนกันแล้วหรือยังนะคะ โอเค เรามาดูว่าไพ่ Oracle แนะนำอะไรกันดีกว่านะคะ Give your relationship นะคะ แล้วก็ attention นะคะ อย่างที่ พี เค บอกเนาะ คือพวกคุณเนี่ยเจอกันแล้วมันมีความรู้สึกที่เหมือนแม่เหล็กดึงดูดอะค่ะ มีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าไม่ต้องพูดอะ แต่ความรู้สึกของคุณและเขามันสื่อใจถึงใจ มันเหมือนว่าเป็นคนในอดีตหรือเปล่าที่กลับมานะคะ มันก็เลย เขาเรียกว่าจะรักก็ไม่ได้ จะเลิกก็ไม่ได้ มันก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดนิดนึงนะคะ พี เค เข้าใจนะคะ แต่ พี เค แนะนำเลยนะคะว่าความรักของเราเนี่ยจะต้องไม่ทำร้ายใคร และความรักของเราก็ต้องไม่ทำร้ายใจตัวเราเองด้วยนะคะ ยังไง พี เค เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวกองที่สองนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกทางเดินของตัวเองนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ที่กองที่สามนะคะ กองที่สาม เรามาดูกันนะคะว่ามีใครนะที่แอบปิ๊งคุณนะคะ ใครที่แอบปิ๊งคุณนะคะ The Sun ค่ะ Ace of Cups Six of Cups Ace of Pentacles และอีกหนึ่งใบนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ ว้าว ถามว่าใครนะคะ ใครที่แอบปิ๊งคุณนะ พี่เกเห็นพลังงานนะ มันเป็นได้สองพลังงานนะคะ พลังงานคนรักเก่าของคุณ คนที่เลิกลากันไปนานแล้วอะ เหมือนอยากจะกลับมาคืนดีนะคะ กลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะ เพราะว่ายังมีความรักนะ Ace of Cups ยังมีความรักให้คุณสุดหัวใจเลย ถึงแม้ว่าในการจากลาในครั้งนั้นเนี่ยจะไปโดยที่อาจจะไม่ได้ล่ำลาค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง คนคนนั้นคือคนอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ กับอีกพลังงานหนึ่งใครที่แอบปิ๊งคุณ เขาเรียกว่าเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่า เออ เขาจะมาในรูปแบบของเพื่อนจ้ะ ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเธอ เธอไปไหนฉันก็จะตามเธอไปทุกที่นะคะ เธอไปเที่ยวไหน เธอไปกินที่ไหน ฉันตามเธอไปทุกที่ แต่สถานะคือเพื่อนที่สนิทที่สุดนะคะ คือคนใกล้ตัวของคุณนั่นเองนะคะ ที่แอบปิ๊งคุณถามว่าคุณรู้สึกไหม คุณก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดนะคะว่า คนคนนี้คอยติดตาม คอยอยู่ข้างๆคุณไปทุกที่เลย จนมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของคุณแล้ว จนคุณไม่คิดว่า อ้าว คนนี้เหรอที่มาปิ๊งเรานะคะ คือเป็น energy ของการที่เป็นเพื่อนสนิท เพื่อนพิเศษ คนในที่ทำงานหรือเปล่าอะนะคะ หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวไปแล้วก็ไปเจอกันนะคะ จากการท่องเที่ยว จากการเดินทางนะคะ มันเป็นความรักที่แบบมันล้นใจอะ มันมีความสุขเวลาได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ลองถามหัวใจตัวเองค่ะว่าคนนั้นคือใครนะคะ คุณเท่านั้นที่จะรู้นะคะว่าเพื่อนสนิทสนิทของคุณมากๆเนี่ยคือใครเขาคนนั้นล่ะค่ะที่แอบปิ๊งคุณนะคะ ยังไงถ้าใครชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ มาเป็นกำลังใจให้ channel ของ พี เค ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี เค ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย